เอาละพี่ซีเปเกตอนนี้เราก็กลับมากันแล้ว ตาชีราชีนังชีเตกา
โอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่ในเกมเบลไลท์ซึ่งก็อาจจะเป็นตำนานใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่ว่ามันสนุกหรือเปล่าถ้าไม่สนุกแล้วก็จะไม่มีตำนานต่อก็แค่นั้นแหละนะก็เกมนี้นะครับเราเป็นเกมที่แบบว่าเราโผล่มาเป็นเหมือนชาวนาอยู่ในยุคกลาง NPC เนี่ยอาจจะมีเป็นพวกทหารใส่เกราะ crusader เท่ๆแล้วก็วิ่งมาเสียบเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละมั่วเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการได้ไอ้เจ้าไม้อันนี้มาซึ่งเกมมันเหมือน For Honor เลยทุกคนสามารถแบบว่าบล็อกทิศทางได้ไหนพี่พีตีมาดิ ไอ้กันได้โออันตะ instinct <laughs> ไอ้กันได้ทุกดอกเลยมาพร้อมแล้วไปเกตไปตีบอสดีกว่า
เฮ้ยมีด้วย
มีบอสด้วย
เอานั่นไงข้างหน้านั่นนะมีคนอยู่ตามมาแล้วเราต้องบุกปล้นเลยโอเคไหม
นำมาหมู่บ้าน NPC เลยนะพี่
ไม่เล่นแบบยุคกลางเหรอค่อยๆเล่นอ่ะ
เอายุคกลางนี่แหละเขาอย่างนี้ทั้งนั้นพวกกูไวกิ้งวิลแลนซากาตัวข้ามีศัตรู
เฮ้ยไม่มีศัตรู
ตัวข้ามีศัตรู
เฮ้ยนี่มันหมู่บ้านนะไหวเหรอวะ
เอาจัดไปดิ enemy เฮ้ยมาไอ้ข้าได้ด้วยเอาแล้วล่ะกูอะ MCA
เฮ้ยก็เป็น เจ้านาโว้มันแค่เจ้านา
แม่งมันละ
พี่ดู minimap ดิแดงเถือกเลย
เฮ้ยไปหนีเข้าบ้านเลยหนีเข้าบ้าน
ดู minimap ดิแดงเถือกทั้งหมู่บ้านเลย
ตามเข้าไปได้ไหม
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเฮ้ยเรียกขวาเด้อฆ่ามันฆ่ามันแล้วลูดมัน
แย่ละ แดง
เฮ้ยดอบมันดอบดอบดอบ
โอ้ยตีไม่เข้าด้วยเกาะมันหนา
เฮ้ย โอ้ ตายแล้ว วิลเลซากาวันนี้ทรอฟินบุตรแห่งอาเชลัดกู
โอ้ยมันตีมาหลายทางกัน
ถ้ากูเป็นอาเชลัดน่ะลูกแกคงจะบุกอย่างนี้แหละไปเราอาจจะต้องขออาวุธจากมันเมื่อกี้กูกะว่าจะตีมันลูดขวานแย่จังเลยโอเค NPC ตอนนี้พวกกูชบตัวใหม่ละ
แต่เรายังแดงอยู่เลยอ่ะ
ว่าหมู่บ้านนี้ไม่ต้อนรับแล้วเหรอเฮ้ยหรือว่าเราต้องลากมันออกมาทีละตัววะ
อ้าว เรามาอยู่ตรงนี้มาช่องแคบเลยให้มันเข้ามาทีละตัวเลย
แล้วเราก็บุกตีเขาว่ากันว่าจำนวนไม่มีผลต่อทางแคบไงมึงเคยดู300เปล่าพวกกูเองไง400 เอ้ยเหนื่อยอ่ะเหนื่อยแป๊บนึงเหนื่อย
เฮ้ยโอ้ยเบเกตบล็อก
ฮะ
เฮ้ยโอ้
โอ้
ไปโอ้ยขวานยาว มันมีขวานยาว มีธนูด้วย มันมีธนูปักตัวทีเดียวตาย
ไอ้ทำไงดีอ่ะบ้านแรกที่เราควรจะรับ quest อ่ะไปแล้วอ่ะ
มึงนึกสภาพเดี๋ยวแบบเกมมันเป็น early access อะแล้วทุกหมู่บ้านมัน alert อย่างงี้กันหมดแล้วอะมันเตรียมตัวแล้วอะ
ว่ะ แม่ง
ต้อง reserve อีกเยอะ
ไม่เลยเว้ยไปพวกเราเกมมันบอกว่าสามารถทำอะไรก็ได้หาทหารโรมันและคนลุมตีเราชุดเกราะมันมาใช้เนี่ย
มันน่าจะมีแบบพวกทหารโรมันแบบโซโล่ไงมันในพรานอะ
เนี่ยไปเกตตามพวกพี่มา
กำลังตามไป
เรื่องผจญภัยบอกเลยอ้าวนี่ไงนักบวชมะเนี่ยเอาหินไม่ใช่นักบวช <laughs> เฮ้ยเหมือนคนใส่โม่งเลยแต่ไม่ใช่
เฮ้ยมีคนข้างหน้า
เอ้าจัดไปด
เฮ้ยนี่ไงโอ้มึงตายละเอ้ยเดี๋ยวไปตีซินมังกรขโมยของกัน
ิ เอ้า มันมีนายเป็นตะบองเหมือนเราเลยอ่ะ เอาเลย
มึงกูคุยมาอยู่มึงจัดการเลยกูคุยอยู่กูถูกเวลาไว้
นี่ไงช่วย แม่งเอ้ย ก้อย
มึงจะดีไปไหนวะ แม่งกูเหนื่อยอ่ะมันวิ่งไม่เหนื่อยเรื่อยๆเลยวะ
ไอ้มันถูกออกแบบมาทนทานมากเกินไปบอกว่าอ้าว
อ้าวผิดพลาดทางเทคนิคนี้ก็ตายแล้ว
หันมาทำไม เอาบักเลยโอ้ยเฮ้ยมาเร็วได้เร็วพี่ของป่ะ
มันไม่มี
ไม่รู้
ตัวนี้ไม่มีให้รู้
ไม่สามารถเอาชุดมันมาใส่ได้ชุดมันสุดเท่เลย
มันน่าเป็น NPC ที่แบบเอามาเป็นพวกเราได้
ฟรีเลย
อ้าวไม่ทันแล้วล่ะ
เอ้ยนี่มีศัตรูอยู่ข้างหน้าสองตัวอาจจะไหวนะน่าจะมีมือขวานอะไรสักอย่างอ่ะ
ขอแค่ตีแล้วรูดได้ก็จบแล้ว
ขโมยขวานได้ก็ชนะแล้วอ่ะ
ไป
มีขวานอ่ะ
แม่งไดวูฟ ทางไหนจบ
กระจอกไม่เห็นเก่งเลย
มันไม่เก่งมันมีหลอดเลือดด้วยลุงมาตีมันเอาตัวนี้ก่อนใกล้ตายแล้ว
โอ้ทางไหนให้ทายตีไปทางไหน
ผมแม่งตีไม่โดนเลยเบเกตอยู่ไหนวะ
ไปเกตจะด้วย
ผมกำลังสร้างบ้านอยู่เพื่อที่จะได้เกิดที่นี่
โอ้ กูเดินไกลนะ
ผมกำลังสร้างบ้านเพื่อที่จะให้เราเกิดที่นี่อยู่
โอ้ เฮ้ยเข้ามาตีหน่อยด
เรียบิร้อยได้บ้านแล้ว
เฮ้ย
พวกกูตายแล้วเรียบร้อย
ไม่เป็นไรไปเกิดที่นี่ใกล้นิดเดียว
ทางไหนทางข้างล่าง
อาบูม เอาไปเลย
ไอ้มาป่ายังสู้ไม่ได้เลยเฮ้ยมาแล้วว่ะเกิดแล้วโอ้บ้านนี่บ้านโง่ไหนล่ะซาบรีดาบซาบรีอยู่ไหน
สามี
มี
เมื่อกี้ มีอะไร
ดาบ
โอ้ยมาแล้วเสร็จปุ๊บเราไปบุกหมู่บ้านเลยป่ะ
เอาดาบหาไหนมีดาบสั้นดาบมีค้อน Warhammer
เอาดาบที่ใหญ่ที่สุด
เอาดาบยาวไปแก๊สแม่งเราปลดแต่ของกากๆดูดิ
มันต้อง crafting level 3ก่อนอะอย่างนี้ต้อง
เฮ้ยอย่าเพิ่งปอดิมีอะไรก็เอาอันนั้นมาก่อน
พี่รู้ไหมว่าบ้าน
อ้าว
กว่าจะสร้างได้นี่มันใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงในชีวิตจริงเลยนะ
บ้านที่ใช้โปรเอาแบบว่าเริ่มต้นนะไปเกตเอาของเริ่มต้นมาให้พวกพี่ก่อน
ถ้าของเริ่มต้นก็
กูรู้ละเบเกตพี่ขอไอ้นี่นะที่กำลังคาบอยู่พี่อย่ากดดูนะลองกูเซอร์ไพรส์นะมึงแม่งแบบว่าอยากได้เลยแหละมาแล้วไอ้เที่ยโอ๊ย
มันกำลัง
มาแล้วไอ้เหี้ย
แม่
มาดิ
ง ไอ้เราไม่แทง เฮียเสียงโพไซดอนกูเฮียเฮ้ยแต่ว่าพวกไวกิ้งมันนับถือโอดินนะไอ้นี่
เฮ้ย
มันโพไซดอนน่ะศัตรูนะแถมลูกชายมันจะขโมยสายฟ้าด้วย
5 minutes later.
เนี่ยมึงมีขวานแล้วจำหน้านาทีก็ตายแล้วเฮ้ยมันมาแล้วนะเฮ้ยมันมีธนูด้วยอ่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปเอาตัวธนูก่อนนะ
อ้าวเข้ามา
นี่ไงโอ้มันบล็อกได้ด้วยนะระวังนะ เที่ยเอาโดนไปดิ
โอ้
โอ้ยมันยิงธนูดักด้วยอ่ะมึงยังไม่เสร็จกับตัวนั้นอีกเหรอวะ
มันเก่งอ่ะ
มึงยังไม่ชนะมันอีกเหรอ
ว้า
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเกือบไปแล้วนะ
ว
ธนูธนูธนู
รูทเลย
เอาธนูก่อนเอาธนูก่อน
โอ้ยมันมีมีดมันมีมีด
เทียเทีย เฮีย ฮ่าฮ่า
เออ มาแล้วว่ะ
เอาแล้วล่ะพวกกูตอนนี้ ไม่ได้อะไรเลย
อ๋อได้รถเออให้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
พวกมันไม่มีอะไรเลยวะ
เออไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เลือดกูเหลือนิดเดียวแล้วตอนนี้กูใกล้ไปแล้วเลือดไม่รีเจนด้วยเหรอวะ
ไม่มีวิธีการ regen เกมนี้คือนอนอย่างเดียว
แม่งไปตายแล้วเกิดใหม่เร็วกว่าวะโอ้เยอะจังเลยด้านขวาตรงถนนก็มีนะ
เฮ้ย น่ากลัว
เป็นศัตรูแน่นอนอ่ะมันขึ้นสีแดงอ่ะเราเอาไอ้ถอดเสื้อสองตัวนั้นก่อนดีกว่ามันง้างธนูแล้วพี่ๆแย่แล้วล่ะเราต้องลุมสักตัว
เฮ้ยเลือดเรารีได้กูเลือดเต็มแล้วอ่ะ
กูยังไม่เต็มเพราะฉะนั้นเอาทีด้านหลังมึงมาแล้ว
อะจู
ไอ้ โอ้ย
นี่จามเลย
ไอ้ตัว ข้างๆที่นู่นนักธนูอ่ะ
ยิงไม่โดนหรอกโอ้โหครึ่งหลอดอย่าโอ้บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โซเล่ ฮ่าโหยโหดว่ะ
โอ้ โห
พวกกูแม่ง
พวกเราโหดว่ะ
EXP ขึ้นรัวๆเลยนั่นคืออะไรหมี หรือว่าจะเอามันสักทีเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นใหญ่วะ
ไอสัตว์ลายตัวเนี้ย
กูอยากสู้อ่ะเพื่อเป็นหนึ่งในสังคมอ่ะ โอ้ย
ระวังแบบเป็นแบบ
ฮาคุนะมาตาตา
โอ้ย
แม่งตัวใหญ่ใช่ไหมไอ้เหี้ย
คุยกูขึ้นหลอดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตีมันตีมันกูบล็อกกูบล็อกกูบล็อก
เตียว เตีย
เอ้ยกระจอก
วนี่พุมบ้านี่ก็ว่ากันไม่เห็นต้องกังวล เฮ้ยเอาเนื้อหรอกเหรอ <laughs> ไม่เนื้อกูนวดดาบ
ไอ้หมูจะดับดาบได้ไงวะ
หวัดดีพวกเรามาอย่างเป็นมิตรขออาหารกิน
อ้าวนอนมันนอนอยู่
อ้า วนอนนี้ก็จัดไปดิ ไอ้ วิ่งหนีเลยไปไหนไอ้ ตีหัวเลยเฮ้ยปลาแถวนี้กินไม่ได้เลยไม่มีอะไรให้พวกเราเลยนอกจากการฆ่าฟัน
ไปแคมป์โจรแคมป์โจร
โอ้ แม่ง พาที่นี่ไล่ฆ่าอย่างเดียวเลย
ไม่เห็นเสพเลยวะ
<laughs> นี่แหละเสพไอ้นางใครๆก็อยากดูเราไล่อย่างนี้ทั้งนั้นแหละโอ้ยเยอะด้วย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้มีโล่ด้วย
แม่ง รอด้วยอ่ะจะดูสองตัวกูแย่แล้วผมหามุมแม่เนี่ยมันมีบ้านอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เร็วเข้า เร็วเข้าถ้ามันยิงหลังเราตอนนี้แล้วก็เบ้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 
โอ้
<laughs> กูไปรับฟอร์คอนเบเกตก่อนนะได้มี อุทานเสียงอีสานออกมาเลย
อ๋อ
ได้มี
ไอ้แม่งเก่งยังวะ
5 minutes later.
เสียม damage 27ดาบ damage 28 มาดิ เกมนี้จะไม่มีอะไรนอกจากการฆ่าฟันจริงเหรอแม่งชีวิตไวกิ้งเมื่อก่อนก็เป็นเงี้ยมึงรู้ป่ะตื่นมาแม่งคือฆ่าคนที่อยู่ใกล้ๆก่อนเลย เบเกตแม่งไม่ได้เสพมันพวกกูเลยวะ
กำลังวิ่งไป
เกมซื้อมาอย่างแพงอะ
<laughs>
เล่นอยู่แค่นี้อะพวกกู
เปิดเลย หลับผิดที่แล้วพวกกูไวกิ้ง
โอ้นี่ไงศพที่เราตายกัน
ไปหามันไหม
ไปดิ
นี่เนี่ยนี่ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
ต้องล้างแค้นแล้วล่ะ
แต่มีไม่ถึง10 คนเอาพวกกูไม่ลงหรอก
ดูดิเพียบเลยพี่พีถึงตายแล้วมีเหมือนมีนักธนูอยู่ข้างหลังด้วย
เอ้ยถ้าเบเกตบล็อกให้พวกพี่ก็แบบซัดได้หมดอ่ะ
เบเกตเราต้องเล่นแบบเป็นทีมอะเบเกต
อืมแทงเลยแทงแล้ว
เนี่ยกูมาแล้วเข้าหลังเนี่ยแล้วก็แบบว่า
อืมแทงผมแทงแล้ว
ปาดดาบทุกตัว โอ้ ยโซฟิน
เบเกตสร้างบ้านแถวนี้ได้ไหม
ผมแทงได้แค่นี้
โอ้
<laughs> ผมแทงได้แค่นี้โล่แตกแล้ว
ย โอ้มันเอาชิวตีหัวกูด้วย
โอ้ยโล่มแตกแล้ว
พวกกูแม่งเล่นเกมกระจอกที่หายเลย
เอาของหายหมดเลย
มันร่วงหมดเลย
ถ้าวิลเลนซาก้าเนื้อเรื่องเป็นอย่างนี้ไม่มีใครดู
เรื่องอะไรแบบนี้ก็โอเคแล้วล่ะกูว่า
<laughs>
โอเคพี่เล่นแบกเกตก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการพี่เล่นทีวีแล้วเกมเบลไรของเราก็เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกไหมนะอาจคิดว่าน่าจะสนุกแหละแม่งฮาขนาดนี้ต้องสนุกแน่นอนคิดว่าถ้าเกิดว่ามี part ต่อไปอาจจะไปหาพวกโรมันที่ใส่เกราะนะและเดี๋ยวพวกพี่จะแบบว่าตีเอาเกราะนั้นมาเองถ้าทำได้นะถ้าทำไม่ได้ก็ไม่มีคลิปต่อนะ <laughs> ทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปตั้งแต่กี้จนจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
วาย